ในวันที่ Data Center ผุดเป็นดอกเห็ดกระแส AI กำลังมาแรง ผู้คนส่วนใหญ่จึงให้ความสนใจหุ้น AI กันมาก แต่ Data Center และ AI เหล่านั้น ต้องใช้พลังงานจำนวนมาก สวัสดีครับ ผมนายปลานินแมลงเม่าบินเข้าอเมริกาวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหุ้น SMR หรือ NuScale Power Corporation ซึ่งมีโมเดลธุรกิจหลักที่เน้นการพัฒนาและจัดหาเทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กแบบโมดูลาร์ โมเดลธุรกิจหลักของ NuScale Power Corporation SMR โมเดลธุรกิจของ NuScale เป็นแบบ Asset Light ที่เน้นการเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยี และผู้ให้สิทธิ์มากกว่าการเป็นเจ้าของและผู้ดำเนินการโรงไฟฟ้าโดยตรงโดยมีรายได้หลักจาก 1. การอนุญาตให้ใช้สิทธิเทคโนโลยี โอกาสให้สิทธิ์แก่บริษัทพลังงานทั่วโลกในการใช้เทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์ NuScale Power Module ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท 2. บริการด้านวิศวกรรมและสนับสนุน การให้บริการออกแบบ การสนับสนุนกระบวนการขอใบอนุญาต การให้บริการด้านปฏิบัติการและการบำรุงรักษาในระยะยาว 3. การขายหน่วยเครื่องปฏิกรณ์ การขายหน่วยปฏิกรณ์ที่ผลิตจากโรงงานให้กับลูกค้าเพื่อนำไปติดตั้ง และประกอบเป็นโรงไฟฟ้าในพื้นที่ต่างๆ ทั่วโลก หุ้น SMR เป็นหุ้นเทคโนโลยีที่มีความผันผวนสูง โดยโอกาสและความเสี่ยงในการลงทุนจะเชื่อมโยงอย่างมากกับความสำเร็จของการนำเทคโนโลยี SMR มาใช้ในเชิงพาณิชย์ โอกาสในการเติบโต โอกาสของ NuScale มาจากตำแหน่งผู้นำในตลาดเทคโนโลยีนิวเคลียร์ยุคใหม่ 1. การเป็นผู้นำด้านการรับรองกฎหมาย NuScale เป็นบริษัท SMR รายแรกและรายเดียวที่ได้รับการอนุมัติการออกแบบ จากคณะกรรมการกำกับดูนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา USNRC สิ่งนี้เป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ และทำให้บริษัทมีความน่าเชื่อถือในตลาดโลก 2. แนวโน้มพลังงานสะอาดระดับโลก SMR เป็นแหล่งพลังงานปลอดคาร์บอนที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งตอบโจทย์ความท้าทายของพลังงานหมุนเวียน เช่นโซลาร์ลม ที่ผลิตได้ไม่สม่ำเสมอ 3. ตลาดขนาดใหญ่และหลากหลาย เทคโนโลยี SMR สามารถรองรับลูกค้าได้หลายกลุ่มทั้งบริษัทสาธารณูปโภค นิคมอุตสาหกรรม ศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ และการผลิตไฮโดรเจน ซึ่งเป็นตลาดที่มีความต้องการสูงทั่วโลก 4. ความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น เทคโนโลยีของ SMR ถูกออกแบบ ให้มีระบบความปลอดภัยแบบ Passive Cooling การระบายความร้อนแบบธรรมชาติ ซึ่งทำให้เตาปฏิกรณ์หยุดทำงานได้เองโดยไม่ต้องอาศัยไฟฟ้าภายนอกช่วยลดความเสี่ยงอุบัติเหตุร้ายแรง ความเสี่ยงที่สำคัญ ความเสี่ยงของหุ้น SMR ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับสถานะของบริษัท ที่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่าน จาก R&D สู่การผลิตเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ 1. ความล่าช้าของโครงการและการยกเลิกสัญญา โครงการ SMR เชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่แห่งแรก ๆ มีความเสี่ยง ที่จะเกิดความล่าช้าหรือค่าใช้จ่ายที่สูงเกินงบประมาณการยกเลิกโครงการสำคัญใด ๆ เช่น โครงการในไอดาโฮอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อรายได้และความเชื่อมั่นของนักลงทุน 2. สถานะทางการเงิน บริษัทยังคงขาดทุน และมีรายได้หลักจากค่าธรรมเนียมวิศวกรรม และการออกใบอนุญาต ซึ่งยังไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและการวิจัย และพัฒนาขนาดใหญ่การเติบโตของราคาหุ้น จึงขึ้นอยู่กับข่าวดีและสัญญาในอนาคตมากกว่าผลกำไรในปัจจุบัน 3. การแข่งขันที่รุนแรง โอแมนูสเคจะนำหน้าในการอนุมัติแต่ก็มีคู่แข่งรายใหญ่อื่นๆ เช่น TerraPower X Energy และ GEHITACHI ที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยี SMR Advanced Reactor ที่แตกต่าง และอาจแข่งขันได้ดีกว่าในด้านราคาหรือประสิทธิภาพในระยะยาว 4. การยอมรับของสังคมและการกำกับดูแล โอกาสต่อต้านจากสาธารณชนเกี่ยวกับความปลอดภัยของพลังงานนิวเคลียร์และการจัดการกากกัมมันตรังสียังคงเป็นอุปสรรคสำคัญที่ต้องใช้เวลาในการจัดการนอกจากนี้กฎเกณฑ์การกำกับดูแลในแต่ละประเทศก็อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความล่าช้า เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปแบบนี้กันไหมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดคอมเมนต์กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และขอทิ้งท้าย ในวันที่ตลาดขาลงว่านิ่งไว้นิ่งไว้สวัสดีครับ